สบายดีจ้าพี่น้องจ้ากับสบายดีเมื่อสุภูสุคนจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปัง หัวสั่นหัวคอนอยู่บาดนี่
ต้มโอ้
เอามึงเอา กระเทินมาเลยสิลบกะ สิบ่ได้แนวกินแนวอยากพาออกมาพี่น้องเอ้ยจนบ่ได้ซื้อแนวกินย่านอันบ่ทันซักยาเนาะเฮ้ยเนาะหักเรายามเราก็สิยามบ่นึงหักค่ำเผาไว้เอาบ่ค่ำมาเนาะ
อืม
มันมืดแล้วบ่อยากเอาลูกมาเฮาก็อยากมาตอนมันแจ้งนี่เลยเด็กน้อยเนาะ
อืมอยากซักกับผู้เชี่ยวชาญเนาะผู้มีประสบการณ์
ค่ำ แม่น
ผู้เราผู้เก่าเนาะแก่ผู้เราเป็น ผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยก็เราก็จะให้ เราก็มั่นใจเนาะไง
แม่นบ่เฮ้ย
เอาตรงๆน่ะ
แม่นบ่เฮ้ย
อืม จนจะหาย
พ่อเขาจะ พาลูกไปซักยาพี่น้องเอ้ย บอกไก่จนน้ำตาไหล แต่เรื่องกับอีต้นลูกย่าได้ห้องหวากหวากอยู่
อยากหัวอีเม่
เขาไปบังคลิปเดาเรื่องได้พี่น้อง ย่านะห้องหวากหวากอยู่พี่น้องเอ้ยอีต้นหลาน หันเจ็บแทนร้านได้แล้วก็คือสิเจ็บแทนผู้แล้วคนเบิ่ง
อยากหัวอีเม่เนาะ โอ้ยขอเราจน หัวอีเม่
บอกไก่จนอดหัวบ่ได้อีต้นลูกก็จนอดหัวบ่ได้ คนก็อยากหัวในอีแม่เลย โอ้ยลูกกูอะไรก็ผ้าออกมาใส่แต่ ยามาในซักเอาใส่ก่อนเลยท่านหมอก็จนงงว่าเอาใส่ยัง
ใส่
โอ้ยลืมลืม
หวานนางจระเข้นะ
อ่ะเราว่าลืมลืมลืมว่าในซักเราอ่ะเอามาใส่ก่อนเลย ธรรมดาเขาซักก่อนยังใส่นะเราผัดไปใส่โอ้ยลืมลืมเราแบบว่าในซักเนาะ
เราไปบอกหมอแล้วเราเข็มเนี่ยซักตรงๆเด้อ
ซักซื่อๆซักตรงๆเด้อเห็นบอกซักหัวตรงแล้วเลือดมันออก ท่านหมอบอกเป็นยังดอก ท่านหมอก็จะอายแทน หมอพอเป็นหมอได้อีแม่นี่ โอ้ยคำเนี่ยแล้วสิหายในหัวขวัญละลายเนาะเราเห็นมีโทรศัพท์ได้เดี๋ยวนี้เราเบิ่งคลิปพอได้เดี๋ยวนี้นะ บอกหมอใส่ตรงๆพี่น้องเอ้ย สะออนยากับลานเพิ่นแพงกันพี่น้อง ใหญ่นี่จะมาสิแพงยามันขนาดนะบอกออโต้เนี่ย มันสิเที่ยวมาหายามันดุแล้วนี่ คันไปอยู่พุ่นกัน ยาก็ย่านแต่ร้านเจ็บยาก็ บอกคนว่า อย่าอย่าย่อขึ้นนะแข้งมันนะปล่อยลงก่อนมันสิเจ็บ ผู้คนย่อขึ้นย่อลงอีกได้เลย เพิ่นลืม ทาก่อนเลยหวานนะคะ <laughs> อย่าล้านเจ็บทาก่อนธรรมดาการนะจึงทา สักสักเงียงได้นี่สักเงียงได้นี่สังเกตอีกเด้อ เอาเอาตรงๆเด้อบาทนี่เอา ยาเขาว่าเบิ่งคลิปนี่ตายโลดกูนี่ว่าควันยาอยู่สุดทาง ดีใจพี่น้องเอ้ยเห็นอัน ยาเพิ่นกระแพงหลาน คำเลยพี่น้อง
ตกไวตะเวนกันงานเนาะ
ตะเวนตกไว้ หาโมงเนาะอยู่ห้านคือกันหาโมงครึ่งนะมืดเลย แท้ฮักก็หาตะกี้นะหาโมงครึ่งกว่าฮักก็เก็บเครื่องได้เฮ้ย หกโมงครึ่งก็ยังเก็บแล้วตะกี้นะ จึงได้เมื่อนะเดี๋ยวนี้นะหาโมงครึ่งกะหอดเฮือนบางเถื่อหาโมงก็หอดเฮือนอะไรเดี๋ยวนี้นะ อ๋อสิบห้าบาท บ้านเฮานี่เหรียญบาทเนาะหาพัน ทำเหรียญให้ฟัง เอาไว้เข้าไปว่า
ไม่ใช่แม่อีลินน่ะ
มาตีเห็นหน้าไหมอ่ะ
เอา ให้ไหน
โย่ เห็นหน้ากะ
เออ
อ่ะคำคุณ
เอออยู่ขอบใจอยู่ดีมีแห้งเฮ้ย อยู่ดีมีแห้งมีแห้งแห้ง
ไปดนแหละนะ
เสี่ยวพี่น้องเอ้ย เสี่ยวเสี่ยวเผื่อสอยดอง
เอาเสือดองไป
อืม
ซอยเสี่ยว
เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เสี่ยวน้ำหวานบ่เนี่ย เออเดี๋ยวเตียงมาเฮ้ย เออเออ สวัสดีครับ
ไว้ดีกว่าลุง
สบายดีสบายดี
เออเสือเด็ก
เอ้าไปเวียดมาขายพี่
เสือเด็กน้อย
เก็บเราเลยพ่อ
มันสิมีอยู่บ่
ไง เสี่ยวสอยดองเมื่อกี้ เขาจะได้ลูกเลยเสี่ยวก็สอยดอง หาเห็นหนากัน ขอบใจหมู่เนาะขอบใจเสี่ยวเนาะที่ยังบ่ลืมกัน
เสื้อนั่นนี่บ่มีตัวน้อยบ่ ผ่าแบบนี้มีตัวน้อยอยู่เสื้อกล้ามมีบ่
ให้เวียดพี่น้องขายอ่าห้านเราอยู่ปักซอง
เก็บบางของยานะซ้ำได้ ซ้ำอยู่
เออเอาบ้างนั่นแหละ
ฮะ
เออเอาโลดนี่นี่
โอ้ยใช่ลูกหนังเสือนี่
เออเอาโลด ซื้อโลดแล้วมากกี่ดอก
บ่มากเอียงมันไป
เออซื้อโลดนักเสือคอยโลด
เออเป็นสุดนั่นนี่บ่
เออ
เออแม่มีเป็นอันอันนะบ่ เป็นอันโลค่ะได้แม่ อยู่เพื่อนผู้ใดแบบราคาเป็นหมากขายส่งอะนะ
เอาโลดชุดหนึ่งนี่
เบิ่งก่อนเนาะนี่จะใช้ลูกนุ่งเสื้อแบบนี้
เออ
แบบนี้ยังใครนะหนังใหญ่
อยู่ดีมีแฮงเด้อเสียเด้อการด่าเนาะ อ่า เขาโรงเรียนกันแหละพี่น้องอยู่มอซ้อนหินแหละ
เอาบีบแบบนี้เป็นยังไงบักเขาข่อยนะ
เออเอารถนะ เออเอารถ
เพราะว่าน้อยแล้วบ่จักเลย
หัวน้อยหัวน้อยเอารถพอดี พอดีพอดี เลือกยากอีหลีเจ้านี่โอ้ย
โอ้ข่อยขามันเป็นอะไรจะเบิ่งเนี่ยขามันน่ะ
เอออันได้อีดอกนี่มันหมื่นดิมันลื่นนี่ ในสุดให้ออโต้สองสุด อ้าวเป็นโลพุ่นน่ะ เอาเป็นโลเลย
เอ้าย่า <laughs> ย่าแล้วท้ามยังได้ส่งอยู่ซีบบ่แม่ เอาเป็นโล โทรหาพันกี่
ใช้เพื่อน น้ำหวานน่ะขายยังไง
สิบบาทเลยอันนั้น พอมากเลยนี่
เออ
อันนี้เท่าไหร่
สิบบาทเฮ้ย มาขายสอยยาย
บ่เออ
อันเจ็บแขวค่ะ
เอาไปทง
มาขายเห็นได้ซะ
เท่าไหร่นะ
เอาให้ทุงไง
เป็นธงธงเท่าไหร่หาพันบ่
หาพันเฮ้ย
เอาสามธง
อันผัวจมอยู่เฮ้ยคือบ่ไปซอยมาเสี่ยวจักเสี่ยวโอ้ยวะ
เออบ่ได้ไป
มีเวลาก่อนจัง
เออ
ของเฮาก็บ่มีเวลาเฮ้ย
เออ ขอบใจเฮ้ย
ที่เท่าไหร่ แกะออกแล้วเอาหรือบ่เนาะ
เอาเลย
อ๋อถูกใจยาขอขนาดด้วยนี่
สินบ่บ่
ยาข่อยมากขนาดได้ส่งไป ได้แม่อันเท่หน้านะ
ใช่
นี่นี่ป้าที่เรามาขายเครื่องเออ
นี่ เออ
ซื้อยังเลย ซื้อหมูบ่ ซื้อยังมา บ่เลย
จัก นังเข้มบ่ <laughs> เอามาหาหากระไดแตะวัน ยังบ่ได้ยังเลย
ยัง ซื้อยังเลย หมูก็จะไม่เห็นอะไรกิน
จัง
ซื้อยัง
บ่รู้เลย
ทงเธอเนาะข้าวเปียกซื้อมาให้เด็กน้อยบ่วะ
ใช่ ไป
ค่ะ
พัก ก็เอา
ไม่เห็นยัง
เอามาขัวดิ
คือผัวซะบอกอย่าไปอีเมลแล้วเห็นลาบบ่จ้ะ
ลาบเอา เอาโลเท่าไหร่เนี่ย
โลเท่าไรกะหล่ำนี่
เป็นหยัง เจ้าถ่ายแล้วคนดังเนาะ
อันนี้ได้สั่ง
ฮะ เออขอบใจขอบใจ เจ้า โอ้ย
เอาเอาอันนี้เอาเอาอะไรวะเอาอันนี้บ่วะ
ถ่ายสิเป็นหยังเวลาที่ไอ้แขกเจ้ายังไงถ่าย ผู้บ้าผู้อึดดอกคนทางเมืองนอกเขาเจ้าก็เบิ่งนี่
เห็นว่าถีบ
เห็นประเทศเลยเนี่ย ทั่วโลกแล้วเนี่ย เอาเจ้าเขี้ยวหมากไปเลยนี่ บ่สูบยาบ่เนี่ยนี่ สูบยาก็สูบ โอ้ บ่สิขอสูบน้ำเจ้าแม่งเนาะ <laughs> เฮ้ยกะหล่ำนี่ว่าผักกาดขาวบ่
เอาเอาแต่เอาเซเวอร์ได้
บ่ผักกาดขาว
ข้าวก็เอาบ่เออเอาให้เลยค่ะ
แล้วมากินกับลาบเนาะ
เอาโลหนึ่ง สิบพันบ่อยู่พี่
ตัวนี้เก้าพันนะครับ
เอาเอาตัวนั้นไปยัง
เอาตอนโลโลเท่าไหร่
ตัวนี้สิบพัน
เออเอาตัวนึงกันนะ
อันนี้มันกินซุปอันนี้มันต้องเอาแบบว่าต้มเอาบ่ต้มก็ได้กินกับลาบ
แม่ค้าคือสวยแท้แม่ค้า
แล้วเราบ่อยถ่ายไปค่ะสวยแล้วเราบ่อยถ่ายแล้วนี่ ขอจะลง YouTube นี่ เออ
เอาไว้ครับ
เออเจ้าอยากดังบ่เขาเจ้าคนเมืองทางเมืองนอกเขาเจ้ามักเบิ่งคือยังนี่ มันกอกแล้ว อีหลีเจ้าเป็นคนเมืองล้นในซ่องดาวเรืองเด้อเขียนภาษาไทยเข้าไป <laughs> จ่อยว่าเรา
หายแล้วพี่น้องเอ้ย ป้า
สตวนพี่น้องคนดัง
ทำไมได้เยอะแยะค่ะ
คนดังบนดงดอกไม้
ไปซื้อซองสุดอันนี้นะไปซื้ออันนี้ดีกว่า เสือกล้ามให้ลูกก็บ่ได้จักได้อีหยัง
เอาเสือนะเขาใน บอบอเขาในลูกชิ้น
เอ้าจะบ่กินบ่
มันชิเมน
บ่เหม็นดอก